สวัสดีครับพวกผมโตนะ OPTO Channel นะคลิปนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะที่จะจะมา test ตัวแรกเลยนะฮะชื่อรุ่นว่า เก้าหนึ่งสองห้า นะฮะชื่อรุ่นว่า เก้าหนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ สอง มอเตอร์นะฮะ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สเกล หนึ่งต่อสิบ นะฮะตัวนี้จะมี สอง สีนะครับ มีสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะน้ำเงินกับสีแดง เดี๋ยวจะแกะสินค้าให้ดูนะฮะว่าแกะกล่องมาเนี่ยมันมีอะไรให้บ้างนะฮะสำหรับตัวนี้เนาะ นะครับ วันนี้เรามาถ่ายกันที่ลาดกระบังนะครับ ในมอลาดกระบังนะฮะ อ่าเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ นะแกะกล่องนี่คือสีแดงอ่านี่คือสีแดงนะฮะจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะมีคู่มือให้นะครับ นี่คู่มือ มีรีโมทคอนโทรลนะอยู่ในนี้นะฮะรีโมทคอนโทรลแล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะจะเป็นแบบนี้ นะครับ ในนี้ก็จะมีอ่าประแจถอดล้อนะครับ แล้วก็แจ็คสวิตช์นะครับที่แถมมานะดูตัวรถนิดนึงนะครับ นะตัวรถของตัวนี้จะเป็นแบบไหน นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งให้ดูด้วยนะฮะ นี่นะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นชุดไฟนะฮะหกสิบแอมป์ สองมอเตอร์นะฮะมอเตอร์ชุดเกียร์เหล็กนะฮะหน้าหลังนะครับ โช้คนะครับข้างหลังนี่มีสองคู่ข้างหน้ามีหนึ่งคู่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่านะครับ มีสองสีสีแดงกับสีน้ำเงิน นะครับ อ่ะ นะครับที่รีโมทนะใส่ถ่านสามก้อนนะครับผม รีโมทนี่ใส่ถ่านสามก้อน ใส่ถ่านสามก้อน โอเค นะครับใส่ถ่านสามก้อนนะฮะ อ่าแบตเตอรี่เออลืมไปนะขอถอดแบตเตอรี่นิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test นะฮะแบบเดิมๆดูก่อนนะฮะแบตเตอรี่ที่ให้มานะฮะ เจ็ดจุดสี่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ สีน้ำเงินมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ สีน้ำเงินมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือตัว demo นะฮะเดี๋ยวเราจะลอง test ตัวเดิมๆดูก่อนนะฮะตัวนี้ทำอะไรบ้างนะฮะก็ เปลี่ยนใส่แค่ตัวกันยกเฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลอง เอาแบตเดิมๆนะแบตเดิมๆตรงนี้มีกี่โวลต์เอ่ย เดี๋ยวนะดูเปอร์เซ็นต์นิดนึง สองเซลล์นะครับมีอยู่ เจ็ดจุดหก สามจุดแปด นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ test ตัวเดิมๆดูก่อนนะฮะดูว่าความแรงของเขานะฮะจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ อืม โอเค เอาเดี๋ยวนะ อ่าเอาตัว demo นะฮะในการ test นะครับ เราจะ test สองเวอร์ชันนะฮะ test ตัวแบตเตอรี่สามเซลล์นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่สองเซลล์ นะครับเดี๋ยวเรามาลอง วิ่งสองเซลล์เดิมๆกันก่อนนะฮะกับแบตเตอรี่เดิมๆนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ โอเคแป๊บนึง นี่ฮะสถานที่กว้างเลยครับวันนี้ นะฮะขับไม่ชนแน่นอนครับ นะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวอ่า จี พี เอส ตัวนี้นะครับในการวัด speed นะครับ โหมด speed โอเค นะครับมาวัด speed ตรงนี้กัน อ่าเราจะใช้ จี พี เอส วัด ดูความเร็วนะคะสเปคมันบอกว่า สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวครับเริ่มเปิดสวิตช์ นะฮะเดิมๆครับ โอ้วิ่งนิ่มวิ่งนิ่ม สองเซลล์ครับ นี่คือสองเซลล์นะฮะ เดี๋ยวปรับ balance ล้อนิดนึงนะฮะรู้สึกจะเอียง กิน นะครับ เอาลืมความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยว เออแบตมันไม่เต็ม เดี๋ยวเราจะเทสใหม่ สิบ ค่าเฉลี่ย สิบ โหมด K M P S K P S โอเคนะฮะ สองเซลล์ครับ แล้วระบบเฟืองมันนิ่มมากเลยนะ ตัว เก้าหนึ่งสองห้า นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสามเซลล์ ต่อไปนะ เราลองนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ สามเซลล์ นะ ใส่แบตเตอรี่ สามเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ สำหรับตัวนี้ครับ อ่า ใส่สามเซลล์ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ เดี๋ยวใส่เบอร์ริ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าใส่ความสามเซลล์แล้วดูความเร็วนะฮะ ว่าประมาณเท่าไหร่ นะครับ สำหรับตัวนี้ นะรถทางฝุ่นนะฮะ มาเล่นยางมะตอย <laughs> นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ใส่สามเซลล์ครับ โอ้โห สับเป็นยกเหมือนกันนะ วิ่งก่อน สับก่อนครับ